ทุเรียนจ้าทุเรียน อืม ลูกนี้นิ่มไปนิดนึง บอกจริงๆว่านิ่มจริงๆ อืม <laughs> หอม อืม ห่อไว้กินเองนะคะแบบลูกนี้เพราะนิ่ม แต่ถามว่ามันนิ่มมากไหมมันก็ไม่ได้นิ่มมากนะ
ถ้าคนกินแบบนุ่มอ่ะ
อุ้ยแต่แบบ
กำลังกินเลยอ่ะ
เฮ้ย มันแบบให้ดูเปลือก นี่คือความหนาของเปลือก เมื่อกี้ก็ลืมให้ดู หมดแล้วเหรอลูกเนี้ย
มีอยู่สามภู
นี่เลย ลูกนี้ลูกเล็ก ลูกนี้อยู่ที่สองโลหนึ่ง โชว์เนื้อนิดนึง มันก็จะปนๆกันไปนิดนึงแบบ
อืม
นิ่ม อืม อันเนี้ยลูกสาวฉันชอบ คุณอย่าไปบอกลูกสาวนะ ลูกสาวฉันจ้องจะซื้ออยู่ ฉันว่าจะไม่ขายให้เขา นี่
ทำไมอะคะ
นี่คือเนื้อ อร่อย อร่อยจริง
ลูกนี้ก็สุก
โอเคนะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนแม่นะ